17:21 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเขตพระนครทรงบำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระชนมายุ 8 รอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดรับงานไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 กับพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปถวายพัดรองที่ระลึกการบำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระชนมายุ 8 รอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแด่สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะรวม 20 รูปที่จะเจริญพระพุทธมนต์เมื่อทรงประเคนพัดรองที่ระลึกเสร็จแล้วทรงศีลเมื่อพระราชาคณะถวายศีลจบพระสงฆ์ 20 รูปเจริญพระพุทธมนต์การบำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระชนมายุ 8 รอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถึงบททำน้ำพระพุทธมนต์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนที่ฝาพระครอบพระกริ่งแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนพระครอบพระกริ่งแด่ประธานสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปถวายดอกไม้ธูปเทียนแพถวายน้ำสงฆ์ที่พระหัตถ์พัดรัตนาภรณ์วปรชั้นหนึ่งพุ่มดอกบัวและผ้าไตรแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขณะนั้นพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาชาวพนักงานประโคมฆ้องชัยสังแตรดุริยางค์วัดทุกวัดทั่วราชอาณาจักรย่ำค้องกลองระฆังพระสงฆ์ทั่วราชอาณาจักรเจริญชัยมงคลคาถาถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงถวายดอกไม้ธูปเทียนแพถวายน้ำสงฆ์ที่พระหัตถ์พุ่มดอกบัวและผ้าไตรแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะแล้วทรงยืนประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระราชาคณะที่เจริญพระพุทธมนต์ซึ่งจะเดินเข้าไปรับจนหมดเสร็จแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก โอกาสนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก มีพระนามเดิมว่าอัมพร ประสัทธพงศ์ ประสูติเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2470 ที่จังหวัดราชบุรี ในปี 2480 ทรงเข้าพิธีบรรพชา ณ วัดสัตนาถปริวัติวรวิหาร แล้วจำพรรษาที่วัดรีญาติ ตำบลพงสวาย เมื่อทรงศึกษาพระปริยัติธรรม จนทรงสอบได้นักธรรมชั้นตรี โทและเอก รวมทั้งปริญญาธรรม 3 ประโยคและ 4 ประโยค โดยปี 2490 ได้เสด็จมาอยู่ที่วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม และทรงเข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2491 มีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณวาสวาสโน สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นทรงศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้ปริญญาธรรม 5 ประโยคและ 6 ประโยค ต่อมาทรงเข้าศึกษาณมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จนทรงสำเร็จศาสนศาสตร์บัณฑิต ปี 2509 ทรงเข้าอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ทรงเป็นพระธรรมทูตรุ่นแรก ก่อนจะไปทรงศึกษาต่อระดับปริญญาโท ณ มหาวิทยาลัยพาราณสี สาธารณรัฐอินเดีย จนทรงสำเร็จการศึกษาด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี ต่อมาปี 2516 ทรงเป็นหัวหน้าพระธรรมทูต ทรงนำพระพุทธศาสนาไปเผยแผ่ที่นครซิดนีย์เครือรัฐออสเตรเลีย โดยทรงวางรากฐานพระพุทธศาสนาก่อนจะขยายไปอีกหลายเมือง ทั้งยังทรงปฏิบัติศาสนกิจด้านการศาสนาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งงานด้านอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา จนทรงได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นตามลำดับ